มาแล้วครับสำหรับดาบแดง ห้า ชิ้นของ maloch เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะแรงขนาดไหนนะโดดมาที่จังหวะ pjy gamer เสนอตอนวันหนึ่ง maloch ออกดาบแดง ห้า เล่มมาดูกันว่ามันจะแรงขนาดไหนไอเทมรูนพลังแฝงตามนี้เลยใครพร้อมที่จะดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้แล้วไปลุยกันเลยครับผมเอาเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยเชื้อสายดาวอังคารทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง pjy gamer นะครับผมและวันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์ maloch ห้าดาบแดงนะครับผมมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรจะมีอุปสรรคขวากหนามเยอะแยะขนาดไหนนะครับโดยเฉพาะมูราด offlane ตัวนี้เฮ้ยมันผิวเหลือเกินทำไมฉันต้องมาเจอตัวนี้ด้วยทำไมฉันไม่เจอมอทอสนะครับยืนเลนแบบขาตายให้ฉันปาดง่ายๆเอาละครับก็มาดูกันครับว่าเกมนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมและถ้าใครกำลังดูคลิปนี้ตอนกินข้าวอยู่นะครับฝากกดไลค์คลิปนี้หนึ่งทีนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้การปาดมูลาดที่มันที่มันตอดเลือดผมไปเหลือแค่นี้ <laughs> อืมอันนี้ผมออกมาเป็นรองเท้าเหล็กก่อนเลยนะครับผมปกติเนี่ย maloch ควรจะออกรองเท้ากัน ซี ซี นะครับแต่ว่าเกมนี้มูราดมันปาดแรงยังไงล่ะการออกรองเท้าเหล็กเนี่ยมันช่วยได้นะครับผมมาเด้มาเด้มี เย็นไว้เย็นไว้อย่าเพิ่งหัวร้อนเพิ่งต้นคลิปเองนะเออขออนุญาตไปรีเลือดเลยครับจังหวะนี้ไปเปลี่ยนใจดีกว่าครับคลิปมาครับอืมเดี๋ยวเราจะอดคลิปนะครับเวฟนี้นะ มูราด รีบรีบเคลียร์สิเพราะว่าฉันนะสู้นายไม่ได้นะตอนเนี้ยเออรีบเคลียร์ให้คลิปมันดันมานะเราจะได้เคลียร์ต่อนะแล้วอย่าพุ่งเข้าย่าฉันด้วยเข้าใจหรือเปล่าฮะอย่ามาพุ่งเข้าย่าฉันนะอืม นะฮะแล้วนอกจากคลิปนี้ดูตอนกินข้าวแล้วเพื่อนๆดูคลิปผมตอนทำอะไรกันบ้างสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะผมอยากอ่านมากๆเลยนะครับผมอยากรู้จริงๆนะครับเป็นคนขี้เสือก เอากันอย่างนี้เลยนะครับผม ไปฮะตอนนี้เราก็หาตังค์ไปก่อนนะครับผมจริงเกมนี้เราก็มีลูกค้าอยู่นะลาวงลาวิวอะไรอย่างนี้นะครับเราพอจะปาดได้อยู่แต่ว่าเราอาจจะโดด ulti ใส่เขาลำบากนิดนึงเพราะว่าเขามี skill สองในการกัน ซี ซี นะครับผมนะ ก็สรุปแล้วนะครับเกมนี้มันค่อนข้างเล่นยากนะเออแต่ผมจะสู้ชีวิตว่าเฮ้ย มูราตรงนั้นโดนฉันซะเจอไอ้น้อง เอาเลยครับจังหวะนี้เราได้คิวอ้าวเราเเราไม่ได้คิวเหรอเมื่อกี้ เราไม่ได้คิวได้ยังไง ใครมาลัดจอดเราไปวันนี้ นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรฮะถือว่าเป็นการกดดันมูรานะครับจะได้ไม่ต้องมาแหย่มกับเราเยอะนะฮะให้มันตายตายเงินช้าๆไปบ้างนะครับจังหวะนี้แล้วเลนบนนะครับมีการบวนเกิดขึ้นนะครับตีมี่ปิดท้ายครับผมโอ้โหผมอยากจะไปแบบ ปาดให้เพื่อนมากๆนะครับมีอีกกี้มาอีกตัวหนึ่ง เอาว่ะ นะฮะโอ้โหลาวิวมันน่าโดนสุดๆครับจังหวะนี้ ลาวิวลงไปแล้วพวกนั้นแกต้องเป็นคนมารับดาบฉันไอ้ อ้าว แล้วผมทำไมทำไมผมไม่ได้อีกแล้วครับ แล้วผมจะเอาตังค์ที่ไหนไปออกดาบแดงห้าชิ้นครับเนี่ย บ้าจริงนะครับ ไม่ไรฮะหนทางยังอีกยาวไกลจังหวะนี้เอลซุ ตีป้อมได้ไหมวะเอ้ยไม่ได้นี่หว่ายังไม่สี่นาทีเลยอะตีขำๆแล้วกันนะขอสักนิดนึงนะไปละ ตรงนี้มีครีปครับผม อ่าสวัสดีครับผมอืม เกมนี้บอกเลยว่าไม่ง่ายนะครับไม่ง่ายมันตึงอยู่นะฝั่งโน้นไปสู้ชีวิตกันต่อที่ offlane ครับจังหวะนี้เราต้องมาเจอหน้ากับมูราดอีกครั้งเฮ้ยอืมมันพิ้วดีจริงๆเลยตัวนี้อ้าวกลับมาทำไม ฉันลืมเธอไปหมดแล้วแล้วอยากหวดซะหน่อยวะล่ะเพื่อนเฮ้ยอยากหวดซะหน่อยไหม อืมยังไงครับพี่โตโรโอ้โห
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
เดี๋ยวนะไม่ได้มาแค่โตโร่โอ้โห flicker ยัดเราด้วยแล้วปาดดูดเลือดมาจังหวะนี้อุ้ยอย่า ยังไม่ตายครับผมแล้ว cooldown เรามาต่อแล้วปาดหนึ่งทีสองพันกว่าครับจังหวะนี้พลังไปเร็วทูตเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาผมได้ลาวิวด้วยเหรอ เฮ้ยแสดงว่าลาวิวอยู่ในพุ่มครับเมื่อสักครู่นี้แล้วแบบเราปาดไปโดนพอดีนะฮะเออเอาวะ ช็อตนี้เราก็เอาเรื่องกันแล้วเนี่ย อ่าโอเคน่าจะได้ป้อมครับจังหวะนี้โอเคเฮ้ยแล้วมูหลาดมามาไวจังเลยนะไอ้เต้าโอ้ตอนนี้ครับมีดาบ fenrir tooth หนึ่งชิ้นแล้วนะครับผมบอกได้เลยว่ากด skill สองทีนึงนี่คือแบบโลเด้งแบบอุ๊ยอ่า flicker เลยเหรอฮะเพื่อนเอางั้นเลยนะเฮ้ยโอ้โหทำไมแบบ ทำไมแบบมีคนแต่คนเข้าหาเราวะทั้งที่เราก็ไม่ได้มีเงินทองอะไรมากมายนะครับผมเออแปลกใจเหมือนกันนะ <laughs> โอเคครับขออนุญาตกลับบ้านไปรีเลือดนะครับผม skin นี้ maloch หุ่นยนต์นะครับสวยงามมากๆผมเป็นหนึ่งใน skin ที่ผมโคตรชอบนะฮะราคาตอนนี้ไม่รู้เท่าไหร่ละกี่ปองนะครับใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะน่าจะประมาณพันสองหรือเปล่านะถ้าผมจำไม่ผิดหรือว่าแพงกว่านั้นหรือว่าถูกกว่านั้นนะครับไปลุยกันต่อครับจังหวะนี้เพื่อนเล่นล่างค่อนข้างเยอะเดี๋ยวผมดันกลางให้ก่อนกันแล้วกันนะฮะแต่ว่าอาจจะยังไม่กล้าตีป้อมเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเขาหายหมดเลยนะครับผมโผล่มาแล้วสามตัวตรงกลางอุ้ยสี่ตัวเลยเหรอ เฮ้ยฝั่งตรงข้ามนี่คือแบบว่าจับกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับเดินไปไหนไปด้วยกันนะเฮ้ยผมอยากโดดใส่ลาวิวมากๆผมพูดเลยนะครับ กินกินเลือด โอเคครับจังหวะนี้ ผมว่าเพื่อนเราเจ็บมากเลย ฉันว่าฉันไปฟาร์มเลนล่างต่อดีกว่านะเพื่อหาดาบ fenrir tooth ชิ้นชิ้นที่สองนะครับผมเออตกลงมันอ่านว่าเฟนริวหรือเฟนเลียกันแน่นะเออถ้าอ่านอ่านง่ายๆก็เป็นเฟนริวนะครับแต่ถ้าอ่านถูกต้องผมว่าน่าจะเฟนเลียนะเออแล้วเพื่อนๆอ่านว่ายังไงกันบ้างนะครับผม อ่า เฟนริวเฟนเลียนะครับ แผลบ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  ฟาดไปอ่าอะไรครับผม claymore มาอีกหนึ่งชิ้นแล้วไอ้นี่ก็ ปาดมาไม่ยั้งเลยนะฮะอันนี้เรามีรองเท้าเหล็กนะครับก็จะโดนเบาหน่อยนะแต่ก็จะโดน ซี ซี จากตัวอื่นค่อนข้างนานนะครับแต่ว่าผมชนเลนกับมูลาดยังไงก็ต้องรองเท้าเหล็กดีกว่านะครับตอนนี้ นะ ยอมโดน ซี ซี ซะหน่อยนะฮะ เฮ้ยอ้าวตีมี่ flicker สวยครับหูยแต่ว่าเหมือนเหมือนเขาล้างหรือผมว่าววะ นะปล่อยไปก่อนนะผม เดี๋ยวรอแบบว่าปาดตอนมีเป็นริวแบบห้าอันทีเดียวเลยก็แล้วกันนะครับ อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะแรงเท่าไหร่นะฮะ จะถึงปาดทีละหมื่นไหมอะไรอย่างนี้นะฮะนี่ตอนอุ้ยซูมต้องฟิกเล่นแล้วโอ้โหมันมีเลือดเด้งมาจากไหนวะเฮ้ย เลือดเด้งมาโอ้ย เราโดนเราโดนล้อมครับผมไม่น่ารอด ใครบางอาจรุมฉันเมื่อกี้มันต้องตายนี่นะโอ้โห ลาวิวล่วงไปเลยครับผมแล้วดักเงาดักเงา ดักเงาเปิดไม่ถึง ข้างล่างมีนาคอสด้วยไปก่อนละจ้ารอ skill cooldown นะเฮ้ยวิ่งมาเพื่อนมันต้องหนีแล้วจังหวะนี้อยู่ไม่ได้แล้วนายเชื่อฉันสินายวิ่งก่อนนะ เอ้ก็ตามมาดิครับ เหมือนกูกลัวเหมือนกลัวตามมาเด้ตามมาเด้ ตามมาเด้ อ่าไม่ได้เก่งหรอกไม่ได้เก่งหรอกอ่า เอามาจริงวะ <laughs>
ฉันชื่อใคร
มาแต่ตัวเฮ้ยสวยดีครับจังหวะนี้ล่วงไปเด้ล่วงไปเด้เออเจอตีมี่ stun เหลี่ยมนะอ่าคือเวลามูลาดเนี่ยเวลาสับ ulti นะครับมันจะมีจังหวะให้เรา stun เขาอยู่นะถ้าเรากดจังหวะที่ถูกต้องอย่างเช่นเอออย่างเช่นคิกซี่ยกเบลดัม stun ตีมี่ stun เทนไถอะไรเงี้ยมันโดนนะ ฟาดไปหนึ่งทีครับตรงนี้มีกดเด้งเลือดมีกดเด้งเลือด ขอปาดอีกทีนึงมีเพื่อนมาปาดหน้าไปก่อนนะครับแหม ตีป้อมอ่าเลยครับผมจังหวะนี้เราได้ป้อมมาค่อนข้างเยอะเออแต่ก็เสียป้อมไปเยอะเหมือนกันว่ะ <laughs> ถือว่าพอๆกันนะครับผม ตึงๆไปครับเกมนี้เราล้อดักครับล้อดักล้อดัก แล้วดูดแล้วปาดไปหนึ่งที เอาสุดเอามันจริงฟิกเล่นเลยแล้วกันนะครับตรงนี้มีมูหลานมาสับแล้วผมโดนปิดอยู่ตรงนี้แล้วปาดแต่ไม่รู้จะออกได้ไหมดูดหนีแล้ว มีอันติอยู่เอาสักหน่อยแล้วกันเอาหน่อยแล้วกันเว้ยจังหวะนี้ได้มูหลานมาหนึ่งคนครับแต่ว่าเออนาคอจ้องเราอยู่ครับ ไปดีกว่าครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆครับเราถอยกันดีกว่าครับ เดี๋ยวสู่ครับนาคอสมาแล้วครับผม ผมไม่อยู่แล้วนะครับ ขออนุญาตถอยนะครับ นะ ด้านขวามีครีมให้ฟาร์มต่อครับนี่อ่าเรามากับพลังแฝงเอ่อพลังแฝงรวยนะครับผม เพราะว่าเราอยากมี fenrir tooth อ่ะอุ้ยผมจะเรียกดาบนี้ว่าอะไรดีวะเนี่ยเออถ้าผมเรียกเฟนริวก็ผมผมก็กลัวคนที่เรียกเฟนเลียแบบว่าเออฟังแล้วขัดหูนะเออถ้าผมเรียกเรียกเฟนเลียก็กลัวคนเรียกว่าเฟนริวขัดหูเออนะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมอาจจะตั้งชื่อว่า maloch ห้าดาบแดงอะไรอย่างงี้จะได้แบบว่าเออเป็นแบบจุดกึ่งกลางนะเพราะว่าผมค่อนข้างเข้าใจนะครับว่าเออถ้าเกิดว่าฟังแล้วมันมันอาจจะขัดหูได้นะบางทีคนก็อาจจะไม่ชอบนะครับผมอ่ะต้องแคร์คนดูนิดนึงเฮ้ยปาดไปหนึ่งทีตอนนี้อยู่ที่ สามพันห้าร้อย นะครับผมอ่าค่อนข้างแรงแล้วครับแต่บอกเลยว่าบางเป็นกระดาษนะจังหวะนี้ได้ fenrir tooth มาอีกหนึ่งชิ้นเออยังไงเล่ามูหลอดมันก็ผิวดีเหมือนกันนะเนี่ยนะฮะเออเฮ้ยปาดไปปาดมาตอนนี้สกอร์ผมได้มาเก้าตัวเลยเหรอเออเยอะเหมือนกันนะนะครับหลังจากที่ต้นเกมโดนลัดไปเยอะนะตอนนี้เรามาลัดเขาคืนบ้าง <laughs> เราจะลัดไม่ได้ได้ไงเราปาดทีเดียวนะถ้าใครเลือดครึ่งหลอดนี่ผมว่าตุยเลยนะตอนเนี้ยนะเพราะว่าตรงฝั่งตรงข้ามมีตัวหนาๆแค่ตัวโล่ตัวเดียวนะครับนอกนั้นก็คือบางๆนะเน้นพริ้วมูลาดนะครับตรงนี้มีอิกกี้ครับอยากโดดใส่อิกกี้จังเลยอยู่ไหนนะนายจะไปไหนล่ะเพื่อนดักก่อนครับโดดดักหน้าไปจังหวะนี้แล้วเขาหลบสวยจัดนี่แน่ <laughs> ฟิกปาดในตำนานมูรัดผมว่าไม่ได้เขาน่าจะมี skill กระโดดหนีปล่อยไปก่อนนะมูหลาดนี่น่าจะเป็นตัวแบกฝั่งนู้นเหมือนกันนะครับนี่เล่นอย่างดีอุ้ยตอนนี้เราปาด creep ครับ ห้าพัน แล้วนะฮะสำหรับเอ่อเฟลิวทูธสามชิ้นนะครับผมตอนนี้นะฮะปาดอยู่ที่ ห้าพัน วงเล็บปาด creep นะปาดคนก็ปาดคนก็อาจจะ ห้าพัน นะแต่ต้องเลือดต่ำกว่าครึ่งหลอดนะครับเพื่อจะได้ active พลังของดาบแดงนะฮะจังหวะนี้ creep ล่างบอกเลยว่าเป็นจำนวนมหาศาลนะครับเราต้องไปหาตังค์ครับผมแล้วเราจะได้รู้ว่าเมื่อเราได้ดาบแดงห้าชิ้นมันจะแรงขนาดไหนนะครับฟาร์มไปนะฮะค่อยๆเก็บสะสมตังค์แล้วตรงนี้มีใครตีเดิร์กอยู่อย่างนั้นหรอ ห้าพันห้าร้อย ครับถ้าผมดูไม่ผิดนะจังหวะนี้มูลาดโดนไปแล้วผมกำลังโดนสอยตอนนี้เราก็ได้ดาบแดงมาสี่ชิ้นแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าความแรงจะอยู่ที่เท่าไหร่ครับปาดเลือดเกินครึ่งหลอดอยู่ที่ สามพันห้าร้อย โดยประมาณนะครับถ้าเกิดว่าเลือดครึ่งหลอดก็น่าจะอยู่ที่ ห้าพัน กว่าๆนะผมว่านะตอนนี้นะฮะอืมอุ๊ยด้านซ้ายนาครอสเรียบร้อยครับนาครอสนี่เป็นตัวแก้ทางยูเอะชั้นดีนะครับผม ฟาร์มไปก่อนนะหาตังค์ฮะโอเคครับได้ claymore มาหนึ่งครับอย่างนี้ขาดเงินอีกแค่ สองพัน โกเท่านั้นนะฮะทำกันรัวๆครับคุณผู้ชมฮะขาดตังค์อีกแค่หกร้อยโกเท่านั้นฮะเราจะทำคอนเทนต์ครบสมบูรณ์แบบนะครับดาบแดงห้าชิ้นนะผมอยากรู้แล้วว่าว่ามันจะแรงแค่ไหนนะครับทั้งก่อนศัตรูเลือดต่ำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตอนที่ศัตรูเลือดต่ำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับจังหวะนี้นี่สำหรับคลิปนี้ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์นะครับฝากกดไลค์หน่อยนะครับดูกันถึงตรงนี้แล้วนะครับผมเออใครยังไม่ได้กดเอ้ยมาแล้วครับสำหรับดาบแดงห้าชิ้นของ maloch นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะแรงขนาดไหนนะโดดมาที่จังหวะนี้ สี่พันเก้าร้อย ครับผม สี่พันเก้าร้อย นี่น่าจะยังเลือดไม่ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเมื่อกี้นะครับผมตี สี่พันแปดร้อย ครับผมเลือดไม่ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ ห้าพัน นะครับจังหวะนี้เราเคาะธรรมดาไปเลยครับผมโอ้ ฉันตุยจังหวะนี้โตโร่นี่นะ หกพันสามร้อย ครับผมสำหรับเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วจังหวะนี้สักหน่อยผิดด้านครับผม ขอประทานอภัยครับ ปาดผิดด้านนะกด auto นะจังหวะเมื่อกี้นึกว่าแบบเราเชื่อใจระบบไม่ได้เลยเหรอ จังหวะนี้ เออผมกด auto นะเออโอเคครับจังหวะนี้ฝั่งตรงข้ามนะครับตุยไปสี่ตัวนะเดี๋ยวผมขออนุญาตรีเลือดแป๊บหนึ่งแล้วก็มีคนโดนนาครอสสอยเป็นเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมถ้าเกิดว่านาครอสได้เปิดคีร่าก่อนเนี่ยคีร่าจะค่อนข้างแพ้ทางนะครับจริงๆนาครอสนี่ ชนะทางหลายตัวอยู่เลยนะเออเฮ้ยชนะทุกตัวเลยไหมเนี่ยชนะ maloch ด้วยนะครับผมเพราะว่า maloch เนี่ยไม่ชอบตัววิบวับนะทำให้ maloch ปาดยากนะฮะจังหวะนี้ครับเขาไปเล่นกับตีมี่ครับนาครอสคนนั้นแล้วเราโดดมาจังหวะนี้วิหุยที่ผมโดดทับ creep เจ็ดพันเลยเหรอเมื่อกี้ ulti ผมโดดทับ creep เจ็ดพันเลยเหรอใช่ของผมป่ะผมเห็นแวบๆนะเออเดี๋ยวผมไป slow ดูย้อนหลังดีกว่าฮะอ่าแต่ถ้าใครสายตาดีเมื่อกี้นะครับสามารถพิมพ์เอ่อคอน confirm ได้นะครับผมอีโตโร่ไล่เราครับอยากโดนปาดทีละ หกพัน กว่าอีกป่ะล่ะเอออยากโดนเข้ามาเลย ดูเหมือนนายจะไม่เข็ดนะโตโร่ แต่ฉันต้องไปเคลียร์ creep ล่างก่อนนะครับแล้วก็เพื่อนตุยด้วยนะครับเฮ้ยเขาตามเราจริงอะเนี่ยเฮ้ยยังไงเพื่อนสุดหล่อว่าไงจ๊ะอุ๊ย damage เขาแรงอะเนี่ยนี่ ปาดแบบสะดุ้งไปดิครับ สี่พัน นะเกือบ ห้าพัน นะครับอันนี้คือปาดแบบธรรมดานะเออ บอกเลยว่าโคตรแรงนะครับจังหวะนี้ นี่ เดี๋ยวถ้าผมรวยพอนี่ ออกดาบแดงหกเล่มเลยดีไหมเนี่ย <laughs> ดาบแดงหกเล่มไปเลยดีกว่ามั้งนะฮะ และตรงนี้ครับเขาเหมือนจะเปิด God Slayer หรือเปล่า เราแบบดอมๆมองๆก่อนฮะไอ้ นายกล้าเปิดจริงๆเหรอฮะนี่พี่โตเอาไปก่อนเลยครับ ต้องโดดแล้วแหละครับจังหวะนี้จึ๊บแล้ว ว้า เรียบร้อย ฟิกขออนุญาตฟิกออกก่อนนะครับนะฮะเราได้มาสองตัวครับ ยังไงครับพี่โต พี่ไหวกับผมจริงเลยครับพี่ครับฮะ นี่นะอุ้ยอย่างมันอะว่าป่าโตโร่เนี่ยมันสุดแล้วนะฮะอ้าวฝั่งตรงข้ามแตกสี่ครับจังหวะนี้เราไปจบเกมได้ไหมเพื่อน เรามี carry ป่ะเรามีครับเอลสูครับผมมาเลยอู้ดูดโล่อย่างเยอะครับมาหลอดผมตอนนี้ดูดโล่ทีละครึ่งหลอดนะฮะ โอเค น่าจะจบได้นะครับ ถ้าเอลสูไม่ไม่มัวแต่ซูมแล้วก็ เอลสูซูมซูมเซิร์ฟอะไรช่างมาแล้วผมตีจบแล้วแล้วกันฮะ ถือว่าคอนเทนต์ทุยคอนเทนต์นี้เราประสบความสำเร็จแล้วนะครับผมกับ maloch ดาบแดง ห้า ชิ้นนะครับผม damage ปาปกติอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน นะฮะถ้าเกิดว่าเลือดต่ำกว่าครึ่งหลอดประมาณเกือบเกือบ หกพันห้าร้อย นะครับและ เอ็ม วี พี ก็ได้แก่ maloch คนนี้นั่นเองนะครับผมเป็นยังไงบ้างครับสำหรับ maloch ห้าดาบแดงแรงสะใจดีไหมครับคุณผู้ชมฮะถ้าเกิดว่าชอบคลิปสนุกๆแบบนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับผมแล้วถ้าเกิดว่าอยากเห็นคอนเทนต์อะไรสามารถคอมเมนต์แนะนำกันไว้ได้นะครับผมแต่ผมขออย่างหนึ่งว่าถ้าคอนเทนต์ผมอันไหนมันรู้สึกแปลกเกินไปอย่าไปเล่นตามนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูสนุกๆเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ